ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะตำหอยแครงค่ะ ยั่วๆ
Clear River
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เคจะตำ ส้มตำหอยแครงค่ะ ไปชมมากันเลยนะคะ ก็มีนะคะ หอยแครงค่ะ มะนาวนะคะ เม็ดกระถินค่ะ พริกแห้งค่ะผงนัวและผงชูรส น้ำปลาร้าพัชรีเคียเอง น้ำเชื่อมค่ะ เส้นมะละกอนะคะ ผักชีฝรั่งค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ มะเขือเทศค่ะ ค่ะตำเลยนะคะ พริกแห้งค่ะ1ช้อนแกงใส่ลงไปเลยค่ะผงนัวและผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ มะเขือเทศค่ะ2ลูกค่ะใส่ลงไปเลย มะเขือค่ะครึ่งลูก น้ำตาลนะคะ1ช้อนแกงค่ะ น้ำปลาร้าพัชรีเคียเองค่ะ2ช้อนแกง มะนาวนะคะ1ลูก ถั่วฝักยาวค่ะ1ฝัก แล้วก็ยวกๆเลยนะคะ ตามด้วยหอยแครงค่ะ ประมาณ1ถ้วย แล้วก็เส้นมะละกอนะคะ1หยิบ ต่อจากนั้นก็เคล้าเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ แล้วนะคะตำหอยแครงค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ นี่ค่ะตำหอยแครงค่ะ ไปเก็บกระถินริมถนนนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย